สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Chai Channel นะครับ ก็ห่างหายไปนานเนาะก็ไม่ว่างจริงๆครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการเพาะชำสะระแหน่นะครับผมสะระแหน่นี้ผมเอามาจากตลาดนะครับ ก็ซื้อมาจากตลาดซื้อยอดมันมากำหนึ่งครับ แล้วก็มาเสียบใส่ฟองน้ำนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้จนรากมันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็หลังจากมีรากยาวแล้วนะครับ ก็มาเสียบใส่น้ำปุ๋ยได้เลยนะครับ ก่อนอื่น เพื่อนๆต้องเสียบใส่ฟองน้ำแล้วก็ไปจุ่มน้ำเปล่านะครับ ห้ามจุ่มน้ำปุ๋ยนะครับ ก็ส่วนขั้นตอนการซื้อมาจากตลาดแล้วมาแช่น้ำนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้อีกคลิปนึงนะครับ เพราะว่าตอนเสียบไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็มาดูขั้นตอนการทำไปเลยนะครับ อันนี้คือลงกล่องนะครับ อันนี้ลงกล่องนะครับ ครับอันดับแรกนะครับ จับถ้วยมานะครับ ก็เด็ดใบที่มันเปื่อยๆทิ้งนะครับ ผมที่มันแบบหมดสภาพแล้วนะครับ ก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปทั้งบนนะครับ เพราะว่าถ้ายัดข้างล่างนี่มันจะทำให้รากมันหักได้นะครับ ผมก็เมื่อยัดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเสียบใส่หลุมนะครับ อันนี้คือผมผสมปุ๋ยไว้แล้วนะครับ ผสมปุ๋ย AB ไว้แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการเพาะสะระแหน่นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขั้นตอนไม่เยอะนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับสะระแหน่เพราะว่ามันเป็นผักไทยนะครับ มันเติบโตได้ไวนะครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนอะไรมากมายนะครับ ไม่เหมือนผักประเทศนอกนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องความร้อน ถ้าร้อนมากผักจะไม่โตนะครับ อันนี้ร้อนมากไม่เป็นไรครับ ขอแค่มีหลังคาให้มันอย่างนี้นะครับ ไม่ให้มันตากแดดเต็มที่ครับ ถ้าตากแดดเต็มที่มันก็ไม่ตายครับ แต่ใบมันจะไม่สวยครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะเป็นขั้นตอนการปลูกสะระแหน่นะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็คือว่าซื้อมาเป็นกำนะครับ แล้วก็มาเสียบใส่ฟองน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ